ในเวลาสิบนาที นะตามร่องน้ำมองไปยังเห็นเศษอยู่ค่ะคุณพลอยคุณพลอยรู้ป่ะอยู่ตรงหน้าเสาธงลูกมีเศษขาวอยู่ชิ้นหนึ่ง เห็นไหม อะไรหล่นอยู่พื้นชิ้นหนึ่ง ดำเนินการให้ รวดเร็วนะคะกวาดให้สะอาดลูกกวาดให้สะอาดแล้วก็เอารถ รถตักขยะของเรามา คนไหนที่อยู่แผนก เข็นรถ
นี้ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตน ตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนฝ่าฟัน ฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจ ส่งเสริมสอดไส้สวมใส่ศีลธรรม